เวลานับถอยหลังอยู่นะครับ
ฮัลโหล สวัสดีขอบคุณค่ะ เอ่อ ชื่อโบนัสนะคะ เข้าเรื่องก็คือโปรเจกต์เออชื่อโบนัส
ชื่ออลิสนะคะ
<coughs> เดี๋ยวทำใจอีกสักนาทีหนึ่งไม่ใช่ ก็คือว่าเอ่อโปรเจกต์ของเรานะคะ Fill You in the Blank ค่ะ แล้วทีมก็ Fill You in the Blank ค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันต้อง Fill You in the Blank นะคะ แล้วก็มาด้วยคอนเซปต์แบบ The Brain of Bangkok นะคะ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมมันถึงเป็น The Brain of Bangkok ค่ะ Fill You in the Blank คืออะไรนะคะ เป็นภาษาไทยก็คือเติมคุณในช่องว่าง หมายถึงว่า คือไม่ว่าจะเป็นกรอบการทำงานนโยบาย ไม่ว่าจะเป็น เอส ดี จี นโยบายแบบทุกอย่างเลยนะคะ คือประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพมากๆ แต่ว่าเราอะทำงานแยกส่วนกันหรือว่าการทำงานแบบไซโลนั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนก็ควรจะแบบเติมช่องว่างแบบด้วยด้วยตัวคุณเองในแบบที่คุณ contribute ได้นะคะ ปัญหาก็คือว่า <laughs> เอ่อ นอกจากโปรเจกต์ที่แบบว่าถูกสร้างโดย ซี เอส อาร์ จากบริษัทใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย ซึ่งคนที่อยู่บน บนโต๊ะประชุมอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่ลงไปดูปัญหาเองหรืออะไรเงี้ย หรือว่าบางทีเงินเหลือ แล้วพอทำ ซี เอส อาร์ ลงไปมันก็แบบไม่ได้สร้างให้ชุมชนตรงนั้นน่ะยั่งยืนจริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าดูว่ามี stakeholder ใครบ้างนะคะ ถ้าตามแบบอย่างเช่นอาจารย์ชัชชาติก็จะบอกสี่เกลียวใช่ไหมข้าราชการเอกชน นักวิชาการแล้วก็ประชาชน ทีนี้ไม่ว่ามันจะเป็นกรอบการทำงานอะไรเนี่ย จากประสบการณ์ที่แบบ สังเกตมาประมาณเกือบสองปีนะคะ เราก็แบ่งคนเป็นแบบเก้า เก้าประเภทใช่ไหมคะ เออมันจะมีก็เป็นองค์กร เอ็น จี โอ อย่างเป็นปัญหาที่แบบเมื่อเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว หรือว่า Smart City Lead ซึ่งแบบคนที่เอ่อทำพัฒนาเมืองอัจฉริยะอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะ นอกจากเขาว่าทำงานหนักกันไปแล้วเขาก็ประชาสัมพันธ์หาคนมาอาสายากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีpain point ของตัวเอง เช่นเอ่อ literate citizen ที่แบบอยากจะอาสาอย่างเงี้ย ก็หาช่องอาสาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี slum citizen แบบกลุ่มเปราะบางด้วย แล้วก็มี media civic data ที่แบบเข้าถึงข้อมูลได้ยากเหมือนที่มี special talk ไปวันนี้นะคะ เราก็เลยสร้างเป็น contribute rank มาเอ่อห้า rank นะคะ อันแรกก็คือแบบเป็น mover หมายถึงว่าคือบางคนน่ะ คือระดับการ contribute contribute มันไม่เท่ากัน คือบางคนอยากเป็นอาสาแต่ไม่ใช่เจ้าของโปรเจกต์ แต่ว่าคุณอาจจะอาสาโปรเจกต์นี้อยู่ แต่คุณเป็น project lead ของอันอื่นอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นระดับ community leader ที่แบบทำเพื่อเอ่ออ่าเรื่องการศึกษาอันนึง เพื่อแบบสุขภาพอันนึง หรือว่ามี impact กับชุมชนตรงนั้นมากนะคะ แล้วก็ master ก็เป็นพวกแบบ big donator หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเป็นแบบระดับ legend ไปแล้ว ห้า ปี สิบ ปีอะไรเงี้ย เอส ดี เอส เอ็น Mover ก็คือ เอ่อ Sustainable Development Solution Network นะคะ ซึ่งประเทศไทยก็ยังไม่มีคนรู้มากขนาดนั้น แล้วก็เขาก็จะทำรูปแบบเดิมก็คือเป็นเสวนาสัมมนาไป Facebook ก็จะล้าง แล้วคนเหล่านี้จะมา contribute project ได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้เขาก็หากันไม่เจอเท่าไหร่ Project Leader นะคะ Connection ก็เดิมๆ เช่น แบบเอ้ยโทรรู้จักคนนั้นมา แบบว่าเออผ่านไลน์เดี๋ยวพอ connect กันใหม่ก็ลากเข้าเมื่อวานไทยยังจะแบบมาลากเข้ากลุ่มแบบว่าเออกลุ่มอะไรนะ เเขาจะจัด International Women Day แต่ว่ารวมมากลุ่มนึงเราก็บอกโอเคเดี๋ยวเรา connect กับ Bitkub ให้ที่แบบเขาทำไปแล้วแล้วเขาก็เว้นไปแล้วก็แบบคือคนมันทำเพื่อเป้าหมายเดียวกัน แต่ว่ามัน คือการที่จะทำอาสาเพื่อชุมชนอย่างเงี้ย มันไม่ควรจะต้องไปติดปัญหาเรื่อง connection ค่ะ แล้วก็ไลน์กลุ่มก็แบบสร้างขึ้นแล้วถูกลบไป หรือว่าล้างเช่นแบบตอนนี้สภาเมือง คนสภาคนเมืองของกรุงเทพอย่างเงี้ย <coughs> ก็คือมี ห้าสิบ เขตนะคะ แล้วก็สภาเด็กเยาวชนก็มีอีก ห้าสิบ นะคะ สภากาแฟเพื่อนชัชชาติที่แบบเราแล้วก็ <coughs> มีอีก ห้าสิบ นะคะ ทีนี้มันเยอะมากเลย แล้วก็จริงๆ สภาเมืองคนรุ่นใหม่เนี่ยเราไปแบบไป disrupt ตรงนี้ทันบอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย โอเค problem อ่ะไม่มีเครื่องมือพื้นที่ที่แบบ project leader ได้ติดต่อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แบบไม่มีโบนัสไปคอยแบบเป็น facilitator ที่ดีมากอยู่ เออเออแล้วคนธรรมดาเนี่ยเออ อาสาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า Google ใช่ไหมเขาจะไปเจอ Facebook ใช่ไหมแล้วเขาจะไปเจอ Facebook เช่นแบบสมมติเข้าไปธนาคารจิตอาสาอย่างเงี้ยใครเคยได้ยินชื่อมั่งแล้วแต่ <laughs> คือแบบเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอปฏิทินที่แบบอาสานู่นมีจังหวัดนี้นี่นั้น คือมันไม่สามารถที่จะหาโปรเจกต์ที่มันตรงใจจริง ๆ รวมกันได้อย่างเงี้ย แล้วบางทีพอเข้า Facebook ไปก็อาจจะ เหลืออีกสี่นาที พอเข้า Facebook ไปเนี่ยก็อาจจะไปเจอโปรเจกต์ที่แบบมันเก่าได้อะไรเงี้ยค่ะ ตามนั้นค่ะ โอเค ต่อเลย ทีนี้ Community Leader ก็คือเรื่องการแชร์องค์ความรู้อย่างเป็นระบบ หรือว่าหา success model จาก Smart City Lead อันอื่นนะคะ เขาก็จะ หาไม่เจอยกเว้นไป connection เอาอะไรอย่างเงี้ย ต่อ Solution นะคะ มันมี solution ถึง สาม อย่างด้วยกันจากประสบการณ์เรา เพราะว่าอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ คุณไม่สามารถแบบไปคุยบนเว็บได้นะคะ หรืออย่างเช่นแบบไปคุยบน Traffy อย่างเงี้ยก็ไม่ได้คือ ซึ่งมันก็ทำฟังก์ชันที่ดีมากของมันแล้ว มันควรจะสามารถ integrate กับอย่างอื่นได้ เราก็จะมีเว็บไซต์ให้คุณเข้ามา ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดต่อแล้วก็มีWikiBangkok อีกต่างหาก เก่งจังเลย ทีนี้ Better Bangkok Discord นะคะ ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถกดรับ role ที่แบบเป็นสาย support ที่คุณต้องการ บางคนอ่ะการทำโปรเจกต์แบบ อยากจะเป็นสาย support สาย sup นั่ง Google สาย support หาข้อมูล สาย sup ช่วยเขียนโค้ดหรือแบบ เออคุณเลือกนโยบายที่คุณกำลังขับเคลื่อนอยู่ แล้วก็คุณขับเคลื่อนอยู่เขตไหนนะคะ ก็ใน Discord อันนี้ก็จะมีครบทั้ง ห้าสิบ เขตเลยค่ะ แบ่งเป็นโซน หก โซนให้ แล้วก็ห้องนโยบาย สองร้อยสิบหก ห้องนะคะ ก็มีแบบคุยห้องย่อยได้เลย แล้วก็ข้ามกันไปข้ามกันมาได้ด้วย ทันไหมเนี่ย ทีนี้อย่างที่แบบคุณไทยบอกไปแล้วนะคะว่าเอ่อตอนแรก change log เนี่ยมันก็ไปอยู่บนทวิตเตอร์อย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้พอมาอยู่บนนี้เนี่ยมันก็feed เคสที่สำเร็จแล้วอะไปเข้าเขตนั้นได้เลย คือคนสามารถเห็นการทำงานของเขตที่แบบโอ้ดีจังเลยแบบ คือแบบมันไล่ได้ดีมากขึ้น แล้วก็สามารถคุยตรงนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็มีโซน entertainment ให้ด้วยเพราะเราคิดว่าคนที่เป็นรัฐอะเขาจะไม่มีเวลาไป หาเพื่อนหรือ connect กับคนอื่นๆมากแต่ถ้าทุกคนมาเจอเพื่อนวันนี้จากแบบเล่นกีฬาเหมือนกันชอบแมวเหมือนกันเขาก็จะรู้สึกเป็นทีมเดียวกันในการพัฒนากรุงเทพมากขึ้นนะคะ มี Midjourney แล้วก็ ChatGPT bot อยู่ในนั้นนะคะกลัวไม่ทัน โอเคเว็บนะคะ ไปดูของจริงเลยค่ะ จริง ๆ มันต้องเปลี่ยนคน pitch นะเนี่ย <laughs> เปล่าได้ได้ได้โอเค ก็เว็บนะคะ ตอนนี้คือเราให้ฟิลเตอร์ตามแบบ บี เค เค policy ได้นะคะ โซนข้างบนเดี๋ยวเราจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนแบบเลื่อนเลื่อนได้อะค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีโปรเจกต์ครบเลย ถ้า filter filter แบบเรียนดีอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ อ่ามันก็จะขึ้นขึ้นมาเป็นฟิลเตอร์ที่แบบทั้งเข้าเป้าหมายแบบ เอส ดี จี แล้วก็ของนโยบายด้วยค่ะ กลับไปที่เดิมเลยก็ได้ค่ะ โอเคสแกนเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็แบบในเว็บเนี่ยเราอีกหน่อยอ่ะเราจะให้มีการ์ดด้วยที่แบบเฮ้ยแต่ละคนอ่ะเก็บการ์ดอาสาของตัวเองว่าฉันทำ rank ไหนอยู่แบบเข้าโปรเจกต์ไหนอยู่แล้วมันเข้ากับเป้าหมายเอ่อโลกอันไหนบ้างนะคะ เป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ แล้วก็WikiBangkok เอ่อเนื่องจากตอนนี้เอ่อไม่ว่าอีกหน่อยกรุงเทพเนี่ยเขาจะทำอัปเกตเอ่ออัปเดตนโยบายมายังไงก็ตามเนี่ยคือเราสามารถทำให้มันเป็นภาษาคนที่อ่านง่ายได้นะคะ ผ่าน WikiBangkok ค่ะ แล้วก็ใน Bangkok Open Source Hackathon ก็คือรวมโปรเจกต์อยู่ใน WikiBangkok ด้วยนะคะ มันเป็นที่ที่แบบดีมาก คือในนโยบายพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถเห็นว่า System Thinking คุณแปะลิงก์ไปเลยว่าคุณ Design Thinking ยังไงมา Persona เป็นยังไงมา ถ้าใครจะแก้ปัญหานี้เขาก็ดูตั้งแต่ต้นได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่องค์กรที่อยากเข้าร่วมพัฒนาเข้าไปได้ แล้วพอกดไปที่องค์กรอย่างเงี้ยอย่างเช่นทางข้ามทางกระต่ายนะคะ ที่ช่วยนโยบาย สิบแปด ของกรุงเทพอยู่นั้น คุณก็สามารถใส่ทุกอย่างของตัวเองลงไปในนั้นได้นะคะ จบแล้วใช่ไหม โอเค ก็ current progress ก็คือว่าไปคุยกับประธานที่ปรึกษาผู้ว่ามาแล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆคนทุกทุกคนจริงๆเอ่อแล้วก็ลงรายละเอียดกัน คือเขาก็ buy buy แล้ว ไปคุยกับผอเขตอย่างเงี้ย ก็แบบ เอ้ยเขาก็รู้สึกว่า เอ้ย นี่มันเป็นแบบนวัตกรรมใหม่มากๆเลย ที่เขารู้สึกว่ามันเชื่อมกับคนได้ง่ายขึ้นอ่าแล้วก็กรุงเทพก็แบบว่าโฆษณา Discord ให้ไปพูดที่สภาเมืองคนรุ่นใหม่นะคะ โอเค สแกนได้ตรงนี้หมดพอดีหมดหรือยัง อ๋อ แล้วก็ next step ก็คือว่าเดือนเมษายนก็จะไปฟัง pain point เพิ่มนะคะ ไป train เจ้าหน้าที่รวม partner พฤษภาคมก็คือร่วมมือกับสำนักยุทธศาสตร์ประเมินผลนะคะ อัปเดตนโยบาย หมดแล้วค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ จบแล้วค่ะ คือจะให้ดูเอออะไรนะลืม จะให้ดูแบบ Obsidian แบบยี่สิบวิสิบวิก็ได้ ทำไมต้องเป็นสมองของกรุงเทพล่ะคะ เพราะว่าลองนึกดูนะคะว่ากรุงเทพแบบว่าเขาทำงานเนี่ยสวยกันมากๆแต่ถ้าเกิดว่าทำเพื่อ เอส ดี จี ข้อไหนอย่างเงี้ย อันนี้เราเปิดเปิดได้เลยค่ะ ก็คืออันนี้เป็น Obsidian ที่แบบองค์กรที่โบนัสกับภูมิรู้จักนะคะ ก็มีทั้งหมด ร้อยสิบ ก็คือประมาณ ร้อยสี่สิบ องค์กรอ่ะ คือถ้าเรามาแปะตาม เอส ดี จี อ่ะมันก็จะเห็นชัดขึ้น คือมันเป็นสมองของกรุงเทพค่ะทุกคนแบบทุกคนจะเห็นภาพกันมากขึ้น จบแล้วหมดแล้วจริงๆ <coughs> ขอบคุณค่ะ
เอ่อข้อมูลนี่เอามาจาก Twitter เอามาจากอะไรอีกบ้างครับทั้งหมด
ข้อมูลของโปรเจกต์ของอันไหนคะหรือทั้งหมดเลย
ทั้งทั้งหมดนะครับที่เราดึงมารวมกันที่
ก็ไปที่ที่
Discord เนี่ยอัปเดตรายเขตเนี่ยข้อมูลต้นทาง
อ๋อตัวที่ซอสเขาอยู่ค่ะ อย่างของกรุงเทพเนี่ยเราก็จะไปคุยกับทาง ทางเขตเขาเลยแบบว่า pain point อย่างเช่นมีโปรเจกต์อะไรเนี่ยเขาก็เอา Discord bot เข้ามาตามนโยบายที่ที่เกี่ยวข้องได้เลย แล้วก็อย่างเช่นข้อมูลขององค์กรเนี่ยก็แบบเชิญองค์กรมาร่วมสร้างได้ แล้วก็แบบให้เขา
อือฮึ
feed ข้อมูลเข้ามา เพราะว่าเราก็รู้รู้ pain point และรู้โปรเจกต์เขาแบบหลาย ๆ อันมาก ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าก็คือเป็นคนนั่นแหละมาโพสต์หรือว่าเป็นบอทไปดูจากที่ไหนมาครับ
คือถ้าเป็นใน Discord เนี่ยเป็นบอทไปดูดเราตั้งใจจะไปดูดจากในเขต
อือฮึก็คือเป็นเพจของเขตหรือมันเป็นยังไงอยู่อะครับ
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะ คือ ถ้าเกิดว่าไปดูด feed มาปกติอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นประชาสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าเออไปดูดเป็นโปรเจกต์เนี่ย เราจะให้เขาว่าแบบ input โปรเจกต์เข้ามาเองมากกว่า อืม
อืม
เพราะว่าคือในความเป็นจริงตอนนี้เขาไม่ได้มี input โปรเจกต์อยู่ที่ไหนเขาจะโพสต์รวมกัน ที่ Facebook อย่างเดียวเลย แล้วก็
อ่าใช่
คนไปอาสาไม่ได้ แล้วก็ถ้าไปโพสต์ว่าฉันอยากช่วยอันเนี้ย
โอเค
สำนักประชาสัมพันธ์เป็นคนตอบค่ะ เขาจะไม่ได้อินกับประชาชน
อือฮึ โอเคครับก็คือหลักๆก็มาจากตัว Facebook และคนอะไรประมาณนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ Facebook และคน ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็โอเคอาสาจะไปจอยอันไหนก็ว่าไป
ใช่ค่ะ
อือฮึโอเคได้ครับ
เรากลัวเขาอะ <laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม โทษค่ะ
มัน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 จะ แก้แก้โจทย์ การสื่อสาร ของของคนกับเขตอย่างนั้นเหรอครับ สิ่งที่เราตั้งใจไว้
เอ่อแก้โจทย์การสื่อสารของคนกับเขตของ Active Citizen คือคนอาสากับเขตค่ะ ไม่ใช่คนทั่วไป
หมายความว่าตอนนี้เขาไม่เจอกัน
ใช่เขาไม่เจอกันแล้วก็เวลาจะประสานเนี่ยเขาจะต้องแบบผ่านหรืออย่างเช่นแบบถามเนี่ยรองผู้ว่าได้แบบโอ๊ยจะนัดเรื่องนึงอ่ะเขามาเฮโลตรงนี้หมดอ่ะนึกออกไหมเออทั้งทั้งที่
แล้วเราอยากให้เป็นแบบไหนเอ่ย
อยากสิ่งที่อยากให้เป็นก็คือว่าเออ อ่าอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจสำนักอะไรอาจจะฝ่ายพัฒหรืออะไรที่เขารู้ว่ามีอาสาอะไรที่คนทั่วไป contribute ได้อย่างเช่นแบบรองปลัดโพสต์บอกว่าตอนนี้โลตัสรองปลัดเขาจะดูโซนกรุงเทพเหนือเนาะเขารู้ว่าเออโลตัสเนี่ยมาช่วยเอาของที่ยังกินได้เงี้ยแจกให้แถวนั้นบางทีมัน real time เนาะแบบมัน คือคือถ้าเกิดไปโพสในเฟซเขาก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราบอกว่าโอเคมี Discord แล้วต่อไปเป็น Channel ที่คุณโพสเข้าไปตรงนี้เลยเนี่ย คนที่เขา active อะแล้วเขามากดรับ role อยู่แล้วเนี่ยเขาพร้อมจะช่วยเขตนั้น คุณแท็กปุ๊บเขาก็จะรู้เขาก็จะแบบเออมันจะตรงเลยอย่างเงี้ยมันไปไม่ต้องไปผ่านที่อื่น
ก็คือมันเป็น community channel เฉยๆใช่ไหมครับ
ทำไมพูดว่าเฉยๆอะ ทำไมนะทำเป็น community เออทำไมนะทำขยายขยายคำถามนิดนึงได้ไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่าเป็น เราเป็นทาง ทางเทคนิคทางทางโปรแกรม เราก็จะ
อืมคือ
มองว่ามันเป็น tools ที่
ใช่ใช่ใช่
tools ที่เราต้องการนะมันคืออะไร
อืม
เออเฉยเฉยๆไม่ได้ว่า
เป็น community ก็คือว่าเหมือนเป็น virtual city สำหรับแบบ active citizen ที่เขาอยู่ตรงนั้นได้อย่างเงี้ย แล้วก็ คืออย่างเช่นพวกเกมเมอร์อ่ะคือเขาอยู่เขาสิงอยู่ตรงนั้นนานมาก เพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่างในนั้น เล่นเกมแชร์สมมติอ่ะอย่างเช่นเอ่อ เอ่อคนที่แบบเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝุ่นอย่างเงี้ยเขาจะมาแบบ co กับ Open Source อย่างเงี้ยเราก็ลากเขาเข้ามาแล้วก็แบบเฮ้ยเพราะมันมีปัญหาที่ต้องแก้ทันที มันก็โดดเข้ามาได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบเชิญซูมเป็น oh my god อย่างเงี้ยค่ะ
คือเนื่องด้วยพวกเราเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะก็เลยจะหาทางอะไรที่มัน
ค่ะ
automate บางอย่างให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะ คิดเหมือนกันค่ะ
อืมก็เลย
ซึ่งโบนัสก็มีกรอบ
นั่นแหละ
การคิดที่จำกัด เพราะว่าไม่ใช่ dev แต่เราเป็นคนที่รู้pain point มากๆ ก็
ไม่เป็นไม่เป็นไรครับจริงๆมันน่าจะไปบวกกับคนอื่นเท่านั้นเอง
พยายามจะ ใช่เราสร้างมาให้บวกค่ะ
อืมเพราะว่ามันเมื่อกี้เห็นแล้วแหละมันมีแบบว่าอ่ามันมีอะไรนะเอามาจากตัว change log ของคุณไทยเนาะแล้วก็เอามาใส่หมวดอ่ะจริงๆมันก็เอา bot ไปดูดจากของคุณไทยแล้วมาแบ่งหมวดแบ่งเขตได้
ใช่ใช่คิดคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็นอกจากจริงๆอะบอทมาไปดูดไปดูดมาจากว่าเออโปรแกรมอาสาที่แบบองค์กรอื่นๆเขาทำอยู่ได้ค่ะเพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะทำตามแบบ
อือฮึ
เขารู้จักคนเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันควรจะรวบเป็นระบบในเมื่อแบบเรามีเอส
อืมอืม
ดี จี ที่เป็นกรอบแบบหน่วยงานเขาก็ต้องแบบว่าเอาตัวชี้วัดเข้านี้อยู่แล้วก็ควรจะมารวมผ่านอันนี้ค่ะ
อืม อืมคือคือในมุมผมอะ user เขา เอ่อเป็นไปได้ยากที่ user ที่เป็นกทมที่แบบเอ่ออายุเยอะหน่อยเขาจะมาใช้ Discord ว่ากันตามตรง
อ๋อเข้าใจนั่นก็คือเหตุผลว่าแบบ next step ก็คือว่าโบนัสจะใช้ความเป็นโบนัสเนี่ยค่ะ ก็แบบไปไปหาว่าใครที่แม่งฉลาดพอที่จะ
ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าเขาจะมี
คือ
channel เก่าๆของเขาอยู่แล้วแล้วเราสามารถเอาตัวบอทบางอย่างไปดูดแล้วก็เอามาใส่รวมที่
ใช่ใช่
Discord ได้ เออเพราะเขาจะไม่เปลี่ยน ยู เอ็กซ์ นะครับผม โอเค
ค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ว่าจะทำยังไง คือคนเขา
คนเขาไม่ได้เปลี่ยน
move ไม่ได้